เดินเที่ยวทุกคน เดินเที่ยวซีคอน ไปทางไหนเสื้อผ้าเหรอ
เสื้อผ้า
ไปทางนี้นี่ตรงไปนี่
อ้าวสวัสดีจ้าพี่น้อง เอาว่างมาเที่ยวห้างจ้า
มาเดินห่างทุกคน
เดินห้างเย็นๆจ้าอากาศร้อน
เนี่ยของใช้อ่ะ แต่แพงสุดยอดเลยนะเนี่ย เออเสือผาเพื่ออะไรแต่ทั้งนั้น
ๆซื้อเสื้อผ้าพี่น้องไปซื้อเสื้อผ้าโต60มีบ่เนาะ ตัวแพงๆโตสื่อวัยรุ่นโหดหลายกะ บ่คือจ้ะพี่น้อง จำได้
เออใช่ จะเอาแบบไหนอ่ะ แบบนี้ไหม
มันเป็นเสื้อยืดเป็นอะไรก็ได้ อันนี้ของที่เขายังไม่ได้
อืมก็ยังไป
แน่เลยรถติดนั่นแหละฝนตกตั้งแต่ตอนนั้นอะ
ดูเสื้อผ้าทุกคน อืมที่ฉันซื้อไป
นี่ไง
มันเป็นเสื้อตัวใหญ่มันไม่ใช่เสื้อลายรับจ้าง
เนาะ
อืม
ใส่แล้วมันจะไม่เห็นใช่ไหม
อืม
ตัวละ100
อืม
สีสวยนะ ลายเล็กสีสวย
อืม
ใส่เข้าไปเขาก็ง่ายง่ายใช่มันบ่พี่น้อง
ใช่
เอาไปง่ายง่ายนี่มันบ่
อืม
เนี่ยมันเสียมาขึ้นบ่ เออ นี่
หืม
ดีแล้วเป็น
ขอบคุณค่ะ โชคดีค่ะ
อะไร
เอากางเกงมันก็มันลงมามันสิเก็บดากเวลาเห็น
อะไรอ่ะ
เวลาเขานางที่มันกระดุกกระดิกบ่
อะไรอ่ะ
เกงกับสูงดาก
ง่าย
มันอยู่ไหนคะ
ฉันเคยเห็นแต่อยู่วันเดอร์
เหรอ
อืม อยู่ตรงนี้แพงวันเดอร์160เปล่าวะ
โอ้ขนาดนั้นเลย
เออไม่ถูกเด้อ
โอ้ยเรื่อง
นะ
เสียงสูงแบบ
อืมใช่ ไปทางไหนดีมาทางนี้ก่อนเหรอมาทางนี้ก่อน
เสียงดาก
นะเดี๋ยวฉันพาไป
ได้ตัวเราก็ดีเลย เราจะนั่งจะหักทั้งตัว
มาทางนี้
ถามก่อนได้นะคะ สนใจของไข่180 บาทนะคะดูสนใจก่อนได้นะ ที่เดินเข้าไปวางไว้
พาเดินเที่ยวจ้า